ดีครับมา ก้อยเนื้อกัน ขี้เพี้ย ข้าวคั่ว ผงนัว ใส่มากอร่อยมาก หอม สะระแหน่ ใส่ไป น้ำปลา นัวอีกหน่อย คั่วอีกนิด พริก หน่อย ไม่แซ่บ แซ่บ เพี้ยหน่อย เพี้ยนี้เราต้มสุกแล้วครับ ต้มสุกแล้ว เสิร์ฟ นี่ลูกโดด สะระแหน่โรยหน่อย กระเทียม เทียมจีนเม็ดใหญ่ครับนะ เทียมจีนเม็ดใหญ่ใส่เข้าไป จีนเม็ดใหญ่ โรยโดยเม็ดเล็ก โอเคครับเพื่อนๆ ก้อยเนื้อ แซ่บๆ